สภาพมันก็ยังสวยอยู่ แต่ว่ามันเก่าเฉยๆ มีท่อไอเสียขาด แบตเตอรี่เสื่อม แบตเตอรี่ถอดเก็บแล้ว แล้วก็หัวเก๋งผุครับ เครื่องสตาร์ทติดปกติ แต่เกียร์เข้าไม่ได้ น่าจะต้องเปลี่ยนสายเกียร์ใหม่ เพราะสายเกียร์มันแข็ง ก็ซ่อมไม่นานหรอกครับ แต่ว่าหัวเก๋งมันผุ ประตูก็ยังเปิดได้ ระบบไฟยังใช้ได้หมดทั่วคัน เบาะก็ยังดี โอเค ภายในก็ไม่มีอะไรมาก นี่แต่สีมันผุ ถังน้ำที่ล็อก ปั๊มน้ำก็ยังดีหมด เดี๋ยวย่อยถอดไปใส่คันอื่นละ ปั๊มน้ำก็ยังใหม่ สรุปคร่าวๆไม่มีอะไร มีแต่เข้าเกียร์ยาก ก็เปลี่ยนสายเกียร์นิดหน่อย กับป้ายทะเบียน รถน้ำเชียงกง ถังก็ไม่ถือว่าผุนะครับ ไม่รั่วด้วย สภาพยาง 10 เส้น ยางเลยดีนะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนไป ยางเพิ่งเปลี่ยนให้ไป ยังไม่ได้ใช้งานเลย ไม่มีใครเอาไปใช้ ยางดอกยางดีหมดครับ ถ้าไปต่อทะเบียนก็ต่อได้ครับ ดี เครื่องก็ไม่รั่วไม่ซึม ยาง 10 เส้น สภาพยาง นี่ สวย